รีวิว upgrad strider <coughs> skill E เป็นการใช้ Gatling หรือว่ายิงรัวๆนั่นแหละ damage hit ละประมาณหกสิบเก้าสิบก็หกสิบนั่นแหละ ถ้า R เป็นการชาร์จจากกล้องแล้วก็ยิง damage แปดร้อย ไม่ล็อก auto ท่าที่กระโดดแล้วก็กระทืบ damage หนึ่งร้อย ท่า G บิน ขึ้นได้ ลงได้ ถ้าวิ่ง ใช้ได้ไหม ไม่ได้ คุ้มไหม ไม่แน่ใจนะ จะว่าดีไหมก็ดีอยู่ จะว่าแย่ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เสียเวลามากไปหน่อย วิธีทำตัวนี้ก็คือ ต้องมี Large Camera เวลยี่สิบห้า Large Strider เอ้ย ไม่ใช่ Large strider strider เวลสี่สิบ แล้วก็ ตังหกพัน point คีย์การ์ดสามสี่ห้าหกเอ้ย ไม่ใช่สี่แฟลชไดต้องต้องมีแฟลชไดสามสี่ห้าหกแล้วก็มีคีย์การ์ดหนึ่งอัน ตัวนี้เลือดสองพันห้าร้อยแต่ผมใช้ชิป มันเลยมีเลือดสองพันหกร้อยเอ้ยไม่ใช่สองพันหกร้อยหนึ่งพันหกเอ้ยหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเพราะผมใช้เอใช้ชิป ตัวนี้สำหรับจะว่าสำหรับผมคุ้มไหม ไม่ค่อยนะ เพราะเสียเวลาฟาร์มแถมต้องใช้อีกตั้งหกพัน point หกพัน point นี่คุณสามารถเอาไปซื้อ Titan Camera ได้เลยนะ แต่วงเล็บต้องทำ quest ก่อน ขอจบการรีวิว upgrad strider เด้อเด้อ